สวัสดีครับจาก Juicer Club นะครับ วันนี้เราจะมา test เครื่อง Angel Juicer Model ยี่สิบ เค นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเรา test คั้นแครอทม่วงนะครับ รู้สึกว่าทีมงานติดใจในรสชาติแครอทม่วงเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเขามีรหัส ยี่สิบ เค นะครับสำหรับตัวนี้ ยี่สิบ เค คืออะไรครับ เขาวัดจากคั้นแครอทได้ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้นอกจากมี ยี่สิบ เค นะครับ หกสิบ เค แล้วก็ตัวใหญ่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เค ก็คือคั้นแครอทได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ วันนี้เราก็เลยเตรียมแครอทม่วงมานะครับ จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ว่าจะคั้นเสร็จภายใน หนึ่ง ชั่วโมงไหม แล้วจะได้น้ำแครอทม่วงเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เราก็เริ่มสกัดน้ำแครอทม่วงกันที่เวลาบ่ายสองโมงสามสิบนาทีนะครับ เราก็เปิดเครื่องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแครอทม่วงที่เราปลอกเปลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำแครอทม่วงก็ไหลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกากที่ออกมานะครับ ก็ถือว่าแห้งเลยนะครับ อันนี้ถุงแรกหมดไปแล้วนะครับ เหลือสองชิ้นสุดท้ายครับ เราก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ สิบสาม นาทีเศษๆนะครับ อันนี้ก็ถุงที่สองก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบหก นาทีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นถุงที่สามนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เรายังเหลืออีกถุงหนึ่งนะครับ เวลาก็ หนึ่งชั่วโมงนะครับ เหลืออีกถุงหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็มาถุงสุดท้ายแล้วนะครับ เหลืออีกสองชิ้นฮะ เราก็ใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงกับอีก สามสิบห้า นาทีนะครับ สำหรับแครอท ม่วงนะครับ ยี่สิบ กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ เรามาดูน้ำแครอทม่วงที่ได้นะครับ ทั้งหมดแครอท ยี่สิบ กิโลกรัมนะ ว่าจะได้น้ำทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ อันนี้ ขวดละ สองร้อย ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งแถวมี ห้า ขวดนะฮะ แถวละ หนึ่ง ลิตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลิตรนะครับ กับอีก สอง ขวด ก็ได้ประมาณ สิบสอง ลิตรกับอีก สี่ร้อย ซีซีนะครับ ก็คิดเป็นได้น้ำทั้งหมด หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับเวลาที่ใช้ไปชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้คุณภาพน้ำแล้วก็ปริมาณที่ คุ้มค่านะครับ สำหรับเครื่อง Angel Model ยี่สิบ เค ครับ